อย่า อย่า น่ากลัว
ไป
สวนสวรรค์ของเรา
ชอบศิลปะหรือว่าชอบอะไรบ้าง
ชอบทั้งคู่เลยค่ะ
แล้วระบายเก่งยัง
ไม่รู้อะค่ะ
<laughs> เอา
ยังเดาตัวเองยังไม่ออก
เขาคอมเมนต์ใช่ป่ะ
ไปป้อนอาหาร ถ้าแพ้เดี๋ยวเราห้ามเข้าไปในโกนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะไอ้นี่
เข้าไปในไหนนะ
เข้าไปที่มีแพะเยอะๆอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะถีบเราเสื้อเลยเดี๋ยวมันจะถีบเราเสื้อเลย เราแค่อยู่ข้างนอกแบบป้อนอาหารมันก็พอแล้ว
อ่ะ แล้วหญิงจะป้อนไหม
ได้อย่าเข้าไปในโกนนะได้อย่าเข้าไปในโกนนะ
กรงไม่ใช่โก กรง
ตะกี้มันเหมือนตดเลยอะตะกี้อะ นี่ก็คือโทรทัศน์นะ
<laughs> ทุกคนเขาคงรู้มั้งว่ามันอยู่โทรทัศน์
กะละ เอ้ย ยายบอลเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอ้ ย ช่วยหนูด้วย
ทำไม ทำไมอ่ะ
น่ากลัว
อ่าจับมือจับมือ
เลยเลย
อะไรเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลยหญิง อ่าไปให้ลุงไหม
กินไอน้ำ
รสชาติเป็นยังไง
ก็เหมือนน้ำค่ะ
โอเค อ่าตรงนี้เป็นส่วนอะไรอ่ะ
ส่วน น้ำนะคะ
ส่วนน้ำ
น้ำกินได้นะคะ หนูรับไม่เป็น
ได้แล้วก็ยื่นอย่างเมื่อกี้เลยหญิงอาจจะหมดแล้วเร็วๆเร็ว
หนูกลัว เจสซี่
ๆอุ้ยมันร้อง
นั่นก็คือผู้ใหญ่และตัวเล็กๆตรงนู้นก็คือยะดาค่ะ เขา ชอบพูดที่สุดในโลก แล้วเขาชอบสัตว์ แล้วก็ตอนนี้เขาเลียเลียละ เลียหน้าแล้ว แล้วก็มีคนนอนอยู่บนโต๊ะด้วย
กลัวอะไรจะกลัวอะไร กลัวอะไรเนี่ย อ่า
หมดแล้ว
จบ หนึ่ง